นะครับ ตักใส่แก้วให้ดูนะครับ ของเราดีอย่างหนึ่งนะครับ มันไม่คืนตัวนะครับ สวัสดีครับพ่อวิทย์นะครับ วันนี้เราจะทำน้ำนมข้าวโพดครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนำข้าวโพดไปต้มก่อน เราหม้อตั้งน้ำนะครับ เปิดแก๊สแล้วก็ใส่ข้าวโพดลงไปต้มเลยนะครับ เราจะใช้เวลาในการต้มประมาณ 20 นาทีนะครับ ข้าวโพดของเราก็ต้มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฝานข้าวโพดกันเลยนะครับ เราจะเริ่มฝานข้าวโพดแล้วนะครับ ฝานไปเรื่อยๆนะครับ เราฝานเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้ข้าวโพดในลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนผสมทั้งหมดมีดังนี้นะครับ ข้าวโพดน้ำตาล เกลือ เราจะตักข้าวโพดใส่นะครับ เราจะใส่น้ำนะครับ เพื่อให้ปั่นนะครับ เราจะทำการปั่นนะครับ ต่อไปเราจะทำการกรองนะครับ เอาใส่ลงไปนะครับ ใช้ผ้าขาวบางกรองนะครับ ค่อยๆกรองนะครับ เรากรองเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ เราเอามาตั้งไฟนะครับ ใส่หม้อตั้งไฟแล้วเราจะใส่เกลือลงไปเลยนะครับ ตามด้วยน้ำตาลนะครับ แล้วเราจะรอให้เดือดนะครับ ประมาณ 20 นาที ของเราก็สุกแล้วนะครับ นี่นะครับน้ำนมข้าวโพดของเรานะครับ ตักใส่แก้วให้ดูนะครับ ของเราดีอย่างหนึ่งนะครับ มันไม่คืนตัวนะครับ น่าทานนะครับ น่าทานไหมครับ อย่าลืมลองเอาไปทำทานนะครับ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ขอบคุณครับ